โอเค สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่อง WhatGG นะครับ และตอนนี้คุณอยู่ในช่วงของรายการงานวิจัย Albion ครับผม โอเค เนื่องจากมีน้องคนหนึ่งนะครับ ไม่ใช่น้องคนหนึ่งสิ น้องถึง 3 คนเลยนะครับ ที่ขอเข้ามาให้ผมทำสายนี้นะครับ นั่นก็คือ Holy Staff นั่นเองนะครับ หรือว่าพระเหลืองนั่นเองนะครับ ซึ่งผมเนี่ยชั่งใจอยู่นาน2นานนะครับ ว่าจะทำไหมตอนแรกเนี่ยผมปฏิเสธน้องเขาไปแล้วนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยเล่นนะ สายเนี้ยคือมองข้ามมันมาตลอดเลย แต่ก็มีน้องอีกคนนึงมาขอนะครับ แล้วก็มีอีกคนนึงมาสำทับนะครับ ผมก็เลยไหนๆแล้วก็ขอกันมาถึง 3 คนเนาะ ผมก็ลองก็ได้ ผมก็เลยนั่งเลือกคาถาอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ก็ไปสะดุดกับ Light Touch นะครับผมเจ้าตัวนี้มันชื่อ Light Touch นะครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่ build นะครับ เรามาฟังเรื่อง skill ของมันก่อนดีกว่านะครับ โดย skill Q เนี่ยเราใช้เป็น Smite นะครับ เมื่อเรากด Smite ปั๊บโดนศัตรูนะครับ ศัตรูจะได้รับ damage 244 หน่วย ในรัศมี 2.5 เมตรนะครับ ประมาณนี้เลย ถ้าศัตรูโดนเข้าไปแล้วจะติด stack นะครับ โดยจะทำให้การโจมตีครั้งถัดไปของเรานะครับแรงขึ้น 73 หน่วย แต่ stack นี้จะไปติดอยู่บนตัวศัตรูนะครับ มันจะเป็น debuff แล้วก็พิเศษกว่านั้นก็คือ ถ้าคุณใช้ skill เนี้ยโดนศัตรูแม้แต่ 1 ตัวนะครับ cooldown ของ skill เนี้ยจะลดลงถึง 50%เลย ส่วน skill ที่2เนี่ยซึ่ง skill 2 ก็คือ Sacred Pulse เมื่อกดเนี่ยจะ heal ให้ตัวเอง 72 หน่วยนะครับ บริเวณ 5 เมตรรอบตัวเองครับและถ้าเป็นศัตรูที่อยู่รอบตัวเราก็จะโดน damage เข้าไป 273 หน่วยนะครับ และถูกผลักให้กระเด็นถอยหลังไปนะครับ เอาง่ายๆ 11 เมตรแล้วกัน และที่สะดุดตาที่สุดก็คือ skill E หรือว่า ulti ของเขานะครับ Holy Touch เมื่อคุณกดนะครับ มันจะ Channeling 3 วินาที ในระหว่างที่ Channeling เนี่ยจะ heal เลือดให้คุณ 116 หน่วยทุกๆ 0.6 วินาทีครับ โดยในขณะที่ Channeling นะครับ คุณจะไม่ได้รับสถานะ CC Effect หรือว่า Debuff เลย เช่น Stun หรือว่าล็อกขา แล้วก็ buff ที่ส่งผลด้านลบกับคุณมันจะไม่ส่งผลเลยนะครับ ยังรอ ก็ยืนเป็นกระสอบทรายได้สักพักหนึ่งนะครับ <laughs> ผมเลือกใช้เป็น Hunter Hood นะครับ เพื่อใช้ในการสะท้อนนะ ส่วนเสื้อเนี่ยผมใช้เป็น Mage Robe นะครับ เพื่อใช้ลบ buff ของศัตรูนะ ไม่ว่าจะเป็นดูดเลือดหรือว่า Cleric Robe นะครับ ก็ใช้ลบได้ด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ รองเท้าเนี่ยใช้เป็นเท้าเหล็กอะไรก็ได้นะครับ เพื่อใช้ฮิวเลือดของเรานะครับ ส่วนอาหารผมใช้เป็นเจ้าไข่เจียวหมูสับนะครับช่วยลด cooldown นะ แล้วก็ไล่เร็วด้วยนะครับ ส่วนเรื่องอาวุธรองนี่ลืมอธิบายไปเลย มันใช้ได้หลายแบบนะครับ แต่ว่าผมเลือกใช้ Torch ก็คือคบเพลิง เพื่อที่จะ combo กับ skill Q นะครับ เมื่อเราใช้ skill โดนเนี่ย การตีธรรมดาของเรามันค่อนข้างที่จะช้านะครับ ผมก็เลยใช้ Torch เพื่อที่จะให้การโจมตีปกติของเรานะครับ ออกการโจมตีได้เร็วขึ้น skill Q ตี1ครั้ง แล้วก็ skill Q แล้วก็ตีอีกหนึ่งครั้งคือแบบตี skill ตี skill ตี skill ได้อย่างต่อเนื่องเลยครับหรือถ้าต้องการให้ร่ายเวทไวๆนะครับก็ใช้เป็น Tome of Spell ก็ได้ครับในช่วงแรกผมก็ใช้อยู่ 2 อย่างเลยเนาะแล้วก็มีการสลับใช้เสื้อกันบ้างนะครับข้อดีของ Mage Robe เนี่ยมันทำให้ skill แรงนะครับแต่ก็จะบางลงเช่นกันนะในบรรดาใส่เสื้อเนี่ย Mage Robe เป็นเสื้อที่แรงมากๆเลยนะครับเกือบจะแรงที่สุดเลยนะแล้วก็ราคาถูกด้วยนะถ้าเป็น Cleric Robe เนี่ยสังเกตดูนะครับ Mage Robe จะ 58 ใช่ไหมแต่ถ้าเป็น Cleric Robe เนี่ยมันจะแค่ 53 ซึ่งเสื้อ Mage Robe จะแรงกว่า 5% นะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะส่วนยาที่ใช้ในดันนะส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็นยาพิษเนาะเนื่องจาก skill ป้องกันเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับก็เลยใช้ยาเป็น damage หรือแล้วแต่นะครับก็พกไปนะถ้าศัตรูนั้นทำ damage กับเราได้เร็วจัดๆเนาะก็ใช้ยาเติมเลือดเนาะหรือว่าถ้าไปเจอสายที่ damage หนักๆก็เปลี่ยนเป็นยา resist นะครับอ่ะเมื่อเรารู้เซตกับ skill และคราวนี้มาดูโจทย์กันนะครับผมจะตั้งโจทย์ขึ้นมาทั้งหมด 4 ข้อด้วยกันนะครับก็คือ 1. สู้คนได้ 2. เอาตัวรอดได้ 3. ชนะได้หลายสาย 4. ราคาไม่แพงครับผมตัวอย่างทั้งหมดที่มีก็ 13 fight ด้วยกันนะครับเดี๋ยวลืมเลยมันมีอีกเซตหนึ่งนะครับทีนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันควรจะใส่อะไรยังไงแต่ว่าถ้าเราป้องกันให้สุดเนี่ยมันก็น่าจะดีใช่ไหมงั้นผมลองใช้ damage ดูบ้างนะครับด้วยการใช้ Armor of Valor นะครับกับหัว Curtis ครับก็ถ้าเรา fight ใช่ไหมยังไงศัตรูก็ต้องเปิดเราใช่ไหมเราเป็นตัวรับให้ศัตรูเป็นตัวเปิดเนาะพอศัตรูเปิดเนี่ยเราสาบหัว Curtis ใส่เลยครับถ้าศัตรูตีเรานะครับก็กดเสื้อเพื่อรับ skill เลย จะสร้างกำแพงขึ้นมา ในช่วงระหว่างที่เรา channeling เนี่ยถ้าศัตรูตีเรานะครับเขาก็จะโดนพลังคลื่นเต่าจากเสื้อนะครับลูกละ100นะครับติดใบด้วยคือโดน damage 2ต่อคล้ายๆกับสะท้อนนะแต่ไม่ใช่นะ <laughs> เดี๋ยวเราก็ไปดูในตัวอย่างกันได้เลยครับผม ตรงนี้จะเป็นช่วงฟาร์มนะครับช่วงฟาร์มก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่ได้ช้าเกินไปหรือว่าเร็วสักเท่าไหร่นะครับอยู่ในระดับกลางๆนะครับ เนื่องจาก skill smite ของเขาเนี่ยรีเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็ใช้การ heal เลือดจาก ulti ในการฟาร์มได้ดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูคลิปตัวอย่างการตีหมานะครับ skill 1ปุ๊บ skill 2ปุ๊บหายยกกลุ่มเลยนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเข้า fight ที่1กันเลยครับโอเคครับผมเรามาบ้านศัตรูแล้วนะครับสิ่งแรกที่เราควรจะทำก็คือหาศัตรูนั่นเองนะครับ นี่เจ้าหมาไปนั่นไงศัตรูของเราสายแล้ววะ เคมอครับผม ไปไหมเนาะมาถึงเขาก็เปิดเสียบมาแล้วนะครับจังหวะนี้เราก็ ฮิวแล้วก็ผลักเขาออกนะครับ11 เมตรก็ไกลอยู่นั่นน่ะ สะท้อนไว้แล้วกดฮิวเลยนะครับ จำได้ไหมครับ ulti ของเราไม่สามารถถูกขัดได้จาก stun นะครับ โอเคก็เคลื่องยาปลาไปเลยนะครับ กดลบ buff โอ้เขาดูดเลือดว่ะผมมีล็อก ผมมีฮิวนั่นนะครับอ๋อนี่ไงเห็นป่ะ เสียบแล้ว ulti ไม่ถูกขัดนะครับ โคตรดีเลยวะ เห็นนะครับศัตรูก็ได้หนีไปแล้วนะครับ ไงพ่อหนุ่มบวกเป้าบวกเป้า ฮิวไปก่อนนะครับ โอ้ skill รีเร็วมากเลยนะเนี่ย เออ ดีว่ะ ไม่เคยเล่น <laughs> แต่ skill ดีมากเลยนะครับ ทั้งรีเร็วแล้วก็ damage ก็ค่อนข้างที่จะดีนะ ว่าจะเป็นสาย heal ก็จริงแต่ว่ามี damage เอาแล้วศัตรูไปไหนแล้วเนี่ย วิ่งไปไหนของพี่แกวะ โอเค ผมว่าผมเจอแล้ว ปั๊บได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ แสนกว่านะครับ บิวนี้แค่30,000เองนะครับ เพราะว่าผ้าคลุมใช้เป็นผ้าคลุมธรรมดาเนาะ โอเคนะครับผมเราก็มาต่อกันใน fight ที่2กันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านของศัตรูกันแล้วนะครับ เป็นธนูนะครับ เจ้าตลาดอีกแล้วนะครับ meta ตอนนี้เกลื่อนมากนะครับในดานเหลืองเนี่ย อ่ะยังไงพี่ชาย เราก็ยืนตรงนี้ก็ได้นะ รอเข้ามาหาเรานะครับ ให้เราเป็นตัวตั้งรับนะ ให้เขาเป็นตัวเปิดเนาะถ้าเขาเดินมาเนี่ยเขาต้องติดเอายังไงเขาต้องเดินตรงมาหาเรานะครับ เพราะว่าเขาจะติดหมานะครับ กับมอนซึ่งมันตีแรงนะ หมาก็กัดแรงนะถ้าเขาเดินมายังไงเราก็ได้เปรียบนะครับไอ้สิ่งรอบตัวให้เป็น damage ของเรานะครับ โอเคดูเหมือนเขาจะตีหมาแล้วนะครับงั้นผมเดินเกมลุกเลยแล้วกันเนาะ นี่พ่อหนุ่มเปิดด้วยสะท้อนเลยครับ ยิงจิ้วไปหนึ่งดอก แล้วก็ยิงแล้วก็จิ้วไปอีกหนึ่งดอกนะครับ ค่อยๆตอด ยิงไปอีกหนึ่งทีนะครับเขากดสะท้อนเราก็ไม่ต้องตีนะครับ กดฮิวรอเลย สุดยอดเลยตีไปเลยนะครับจังหวะนี้เอากดลบ buff ไป skill เราหมดก็แค่เดินถอยมานะครับ เวียงยาไปแล้วนะครับ skill หนึ่งซ้ำไปอีกที damage เข้ามาเราฮิวยัดหน้าไปเลยครับ มีโดดหนีไปแล้วนะครับ ก็คือการเล่นก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พยายาม skill หนึ่งให้โดนนะ แล้วก็เจ้า skill 2นี่ก็ใช้ใกล้ๆตัวเขานะครับ พยายามเดินเข้าไปนะ โอเค skill ถ้า skill หนึ่งไม่โดนเนี่ย skill เราจะรีประมาณ2วิเลยนะครับ แต่ถ้า เรา skill โดนนะ มันจะรีแค่ไม่ถึงวินะ ลองสังเกตดูนะครับ ยิงให้เขายืนนิ่งๆแบบ skill เรารีไม่ถึงวิครับ แต่ว่า trade ค่อนข้างดีเลยนะ ยืนให้เขาตีเป็นกระสอบทรายเลย <laughs> ดูแล้วทรมานดีเหมือนกันนะครับ <laughs> ยังไงโอ้เขามีดูดเลือดว่ะ ไปต่อชีวิตได้อยู่นะเนี่ย โอ้ประกัน ก็ skill ไปเรื่อยๆนะครับ เรียบร้อยนะครับผม อุ้ยดีว่ะ <laughs> ผมไม่เคยเล่นจริงๆนะ โคตรดีเลยว่ะ โอเคนะครับผมเรามาต่อกันใน fight ที่3กันเลยนะครับ นี่ก็อยู่บ้านเรานะครับผม ศัตรูเป็นใครวะ Arzaylos เฮ้ย นี่มันโฮไมลอสโซนี่นะใช่ไหม เฮ้ยน่าจะใช่นะเนี่ย นี่เจอคนดังว่ะใช่เปล่า จะสู้ยังไงได้เนี่ยพี่พาย แล้วเล่น Fist of Avalon ด้วยนะ ต่อยทีนี้เลือดหายครึ่งหลอด สะท้อน buff อะไรก็ใช้ไม่ได้ จะสู้ยังไงลองดูดิ ปั๊บเอาเฮ้ยเรา วิสกัดฮิวได้ไงว่ามันกันซีซีไม่ใช่เหรอ นี่แกสาบเราแล้วนะครับ นี่คุณสู้ยังไงก่อนโอ้โหมี skill ต่อยด้วย เจ้าพวกคุณเอ๋ย เอาเนี่ยทำไมไม่กันซีซีล่ะครับ ulti มันกันซีซีไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้เราแพ้แล้วนะครับผมจังหวะนี้ เรียบร้อยนะครับใช่ปะวะเหมือนเลยนะไมลอสโซแน่ๆเลย ไหนลองดูสิ น่าจะใช่นะถ้าผมจำไม่ผิด โอ้โหแต้ม800,000ใช่เลย ตัวจริงเสียงจริงนะครับคนดังคนดัง <laughs> ไปดูช่องพี่แกได้นะเว้ยสายด้านเหลืองไปได้นะครับแกค่อนข้างเก่งเนี่ยนะไปดูเป็นไกด์ได้นะ <laughs> ทักทายกันหน่อยทักทายกันหน่อยเดี๋ยวเราไปดูนะว่าคุยอะไรกันบ้างนี่ไงถามเลยใช่เปล่าไมลอสโซใช่จริงๆนะ บอกพี่แกไปหน่อยว่าทำงานวิจัยอยู่ช่วยโปรโมทหน่อย <laughs> โอเคขอบคุณนะครับแต่เราก็ถามปัญหากันเล็กน้อยนะครับ โอเคเมื่อได้ไถ่ถามปัญหานะครับว่าทำไม ulti ของเราเนี่ยครับมันกัน CC ใช่ไหมและสุดท้ายที่เขาก็ได้บอกมานะครับว่าไอเอฟเฟกต์ CC ตรงเนี้ยมันกันได้เฉพาะ stun นะครับ stun lock แต่ว่าไม่ได้กัน skill ที่เกี่ยวกับforce movement นะครับเช่น skill ที่เป็นยกลอยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะว่าอะไรที่มันมียกลอยบ้างยกลอยก็จะมีหมัดนะครับนี่เห็นไหมมันจะเขียนว่าเขวี้ยงศัตรูขึ้นลอยกลางอากาศ1วิเห็นไหมตัวเนี้ยเรากันไม่ได้นะครับอันนี้ก็ลอยขึ้นกลางอากาศเหมือนกันนะครับก็เช่นกันนะครับกันไม่ได้นะมันกันได้แค่เฉพาะ stun เท่านั้นเนาะกับ debuff แล้วก็ขยายตรงนี้เข้าใจนะ skill ของธนู knockback ก็น่าจะเป็น force move นะครับน่าจะสกัดได้อยู่พวก pull root เนี่ยเรากันได้นะครับหอกก็มีนะครับหอกก็มี throw air ก็คือเป็น CC force movement นะครับประมาณนี้แล้วกันก็คือทำให้ลอยขึ้นกลางอากาศนะครับ ulti ของเราจะไม่กันสิ่งนี้นะครับถ้าโดนเข้าไปก็จะขับไล่ได้ทันทีนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะช่วยขยายกันก็พี่เขาก็บอกทางแก้มาด้วยนะให้เราใช้คาถา tier 5นะครับเดี๋ยวผมกดคาถา tier 5ให้ดูวิธีแก้ให้ใช้คาถา tier 5ตัวนี้แล้วก็ใช้เป็น skill Holy Blessing นะครับซึ่งเป็น skill นี้นะผมก็ยังไม่มีนะครับแล้วก็ใช้เป็น passive อันที่ 4 ตัวนี้มันบอกไว้ว่าเมื่อเรากดใช้ skill W นะครับจะสามารถได้เวทและไม่สามารถ interrupt ได้เป็นเวลา 1.5 วินาที ก็คือใน 1.5 วินาทีเนี่ยศัตรูจะไม่สามารถขัดเราได้นะครับไม่ว่าจะลิซ่าจะมาไทยนะครับปูตินจะมาหาประยุทธ์อะไรอย่างนี้ก็ ไม่มีใครสามารถหยุดได้ทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ช่วยให้เราได้รับ Force Movement Effect นะครับ ก็คือตัวนี้กัน stun เนาะกัน CC ตัวนี้กัน Force Movement ก็เท่ากับกันทุกสรรพสิ่งเลยนะครับ เมื่อกด Holy Blessing ด้วยโอเคพี่เขาก็ให้แนวทางประมาณนี้มานะครับ ถ้าใครนำไปเล่นก็นำไปใช้และปรับปรุงสายของตัวเองได้นะ ส่วนผมนี่ก็เวลยังไม่ถึงนะครับเมื่อกี้นี้ใช้ได้ตอนเวลเลย 40 นะครับผมถึง 24 เอง เอาจริงตอนเล่นเนี่ยผมเวล1เลยนะ แล้วผมก็มากดสมุดเอาให้มันปลดอะไรนิดๆหน่อยนะครับ passive ที่ 4 ที่เวล 50 นะครับ ถึงจะได้ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน ขอบคุณที่ My Lost Soul ด้วยนะครับ ที่แนะนำ skill ให้ครับ เดี๋ยวเราไป fight ที่ 4 กันเลยครับ โอเคนะครับผมเราก็มาต่อกันใน fight ที่ 4 เลยนะครับผม ศัตรูเป็นใครครับ โอ้โหทำไมกูเจอแต่ meta วะเนี่ย อันนี้เป็น Dead River นะครับสาย meta เลยนะ มาสู้หน่อยสิไหวเปล่า อย่างน้อยเขาก็มีแค่ stun นะครับ เขามีแค่ stun จริงๆ เราน่าจะไหวนะครับ skill ไปเรื่อยๆสะท้อนไปนะครับ แล้วเขายิ่งใช้ skill แหวกอะไรมาสักอย่างนึงเนี่ย เราก็น่าจะมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่นะ เพราะว่า เอาจริงถ้าเขาใช้ Sunder เนี่ยผมน่าจะแพ้นะ เพราะว่ามันล็อกตัว แต่อันนี้เขาใช้ skill แหวกอะ มันชื่ออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ว่ะ พอมันแหวกเนี้ยมันมีโอกาสที่มันจะไม่โดนนะครับ อ่ะ ไปกันไปนะครับ พอมันแหวกไม่โดนเนี่ยมันก็จะสูญเสียชาร์จไปนะครับ เปิดช่องให้ fail ได้นะครับ ผมก็กดลบ buff ไปเลยนะครับ จังหวะนี้เขาก็ blink ผมไม่ได้แล้ว ถ้า blink เนี่ยก็ blink ได้แค่ทีเดียวนะครับ สะท้อนรับไปอีกทีนึงฮิวไปเลยนะครับ โอเคครับผม ประมาณนี้เลย นี่เขาแต่งมาค่อนข้างแพงนะครับ บิลนี้ผมใช้แค่ 30,000 <laughs> แค่ 30,000นะครับ โอ้ยแล้วทำไมอาวุธมันแตกเนี่ย ฮัลโหล นิดนึงประมาณ170,000เกือบ200,000เลยนะ อะไรวะเนี่ย easy อยู่ไหมล่ะ อ้าว คนไทยนี่หว่า easy อยู่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราไปดู fight ต่อไปกันเลยครับ โอเคนะครับผม เมื่อผมเล่นมาสักพักนึงเนี่ย ก็ได้รู้นะครับว่าเป็นสายที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ แล้วก็ราคาถูกมากๆนะครับ แต่ข้อเสียมันก็มีนะครับ โดยข้อเสียเนี่ยมันไม่มี skill movement เลยนะครับ ซึ่งไล่ศัตรูไม่ได้นะครับแล้วก็ไม่มี CC เชิงรุกศัตรูนะครับ ก็คือแบบเราไม่มี skill ที่สามารถที่จะหยุดศัตรูได้เลยครับผม จะพูดว่าไม่มี CC เลยก็กระด้างปากนะครับ เพราะว่า skill 2มันเป็น CC อยู่นะ ก็ผลักศัตรูนิดนึง <laughs> ก็ถือว่ามีนะครับไม่ใช่ว่ามันไม่มีเลย แล้วก็ damage ที่สร้างได้เนี่ยอยู่ในระดับกลางๆนะครับ ไม่ได้สูงมาก แต่ว่ามันก็ถูกทดแทนด้วยการ heal นะครับ ก็ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่รับได้อยู่นะครับแล้วก็อย่างที่ 4 เลยก็คือเราทำได้แค่การตั้งรับเท่านั้นนะครับ ถ้าศัตรูเขาไม่ยินยอมที่จะ trade กับเราเนี่ย หรือว่าเขาวิ่งหนีไปเนี่ย เราก็อาจจะวิ่งไล่ได้ แต่ว่าอาจจะไล่ได้ไม่ทันนะครับแล้วก็สู้ค่อนข้างที่จะยากนะครับ แล้วก็ข้อเสียข้อสุดท้ายก็คือ กัน CC การกัน CC นะครับ ถ้าอยู่ในระดับต้นเกมอย่างที่ผมเล่นไปเนี่ย คือในระดับที่เพิ่งหัดเล่นใช่ไหมมันก็จะกัน CC ได้แบบไม่ครอบคลุมนะครับ ประมาณนี้เลย สิ่งที่มันแพ้ก็คือมันจะแพ้ทางพวกสาย damage ที่เป็น damage หนักๆ หรือว่าต่อเนื่องนานๆนะครับเช่นสาย curse ระเบิด หรือว่า light crossbow นะครับที่เป็นหน้าไม้ใช้ auto fire นะครับ มันก็จะยิงได้อย่างต่อเนื่องแบบรัวๆเลยนะครับ ซึ่งเราก็ฮิวไม่ทันนะครับ <laughs> แล้วก็อาจจะแตกไปในที่สุด ส่วนข้อดีของสายนี้ก็มีนะครับ โดยจะมีอยู่ที่ 1 ก็คือ skill cooldown ค่อนข้างไวนะครับ การเอาตัวรอดสูงก็คือการ heal นั่นเอง และในระหว่าง heal เนี่ยโอกาสสำเร็จค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับ skill ที่หัดได้เนี่ยถ้าศัตรูไม่เราไม่แพ้ทางเขาเนี่ยเราก็หรือว่าถ้าเรามี skill ชั้นสูง เราก็สามารถที่จะ heal ได้อยู่ดีนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะโดย fight ที่ให้ดูไปเนี่ยมันก็มีแพ้บ้างชนะบ้างครับ แต่ส่วนใหญ่จะชนะนะครับ เพราะว่าศัตรูบางคนเนี่ยก็อาจจะคิดว่าเราเนี่ยกีกี้นะครับ แต่จีบิวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเก่งนะครับ ก็แนะนำให้เอาไปลองเล่นกันดูนะฟาร์มก็ไม่ช้าเท่าไหร่ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนคลิปที่เหลือเนี่ยผมก็จะให้ดูเป็นคลิปใส่เพลงแล้วนะครับ โอเค มันก็จะมีอีกสัก 4-5 fight นะครับผม ส่วนใหญ่ที่ใส่ก็ประมาณ 2-3 หมื่นนะครับ เป็นบิวราคาถูก ก็จะมีเป็น 3 บิวสุดท้ายนะครับ ที่แต่งไปประมาณ 200,000 200,000 นี่ก็ถือว่าสูงนะครับ แต่ว่าไม่สูงมาก โอเค เดี๋ยวเราก็ไปรับชมกันได้เลยครับผม
Can you hear, can you hear, can you hear my voice? Coming through, coming through, coming through the noise. I'm floating through outer space. I'm lost and I can't find a way. Oh, all the lights going dark and my hopes destroyed. Help me. Is anybody there? Save me. I'm running out of air. Calling out Mayday. Calling out Mayday.
It's so dark out here in space. And it's been so long since I've seen a face. My eyes are shut, but I can see the void between you and me. And I feel like I'm going insane. Help me. Is anybody there? Save me. I'm running out of air. Calling out Mayday.
โอเคนะครับ เราก็มาสรุปกันเลยนะครับผม ในโจทย์ข้อที่1นะครับ สู้คนได้ ใช่ครับ สู้คนได้แล้วก็ค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะครับ 2 เอาตัวรอดได้ ใช่นะครับ เอาตัวรอดได้แน่นอนนะครับ เพราะสายนี้มีฮิลถึง 2 อันเลยนะครับ 3 ชนะได้หลายสายครับ ใช่ครับผมชนะได้หลายสายนะ ก็ควรระวังก็คือระวังศัตรูที่มี skill Force Movement นะครับ 4 ราคาไม่แพงใช่ครับ ราคาถูกมากนะ โดยบิวเนี่ยราคาเริ่มต้นที่ผมใช้เนี่ยแค่ 30,000 เองนะครับ ผมก็ขอให้คะแนนเจ้าสายนี้นะครับผมไม่ว่าจะบิวไหนก็ช่างนะครับ แต่เป็นสาย Holy นะ ผมขอให้คะแนน damage ของมันอยู่ที่ 2 เต็ม 5 นะครับ ซึ่งเป็น damage อยู่ที่ระดับต่ำถึงกลางนะครับ ตัว defense ก็ให้ไป 5 คะแนนเลยครับ เพราะว่าการป้องกันค่อนข้างที่จะดีนะครับ มี heal ถึง 2 อัน 3 ก็ความง่ายในการเล่นก็อยู่ในระดับ 3 เต็ม 5 เพราะว่ามันก็เล่นแบบไม่ได้ง่าย แต่ก็ไม่ได้ยากนะครับskill movement ไม่มีเลยนะครับ เอาไป0เต็ม 5 ครับผม <laughs> ไม่มี skill อะไรที่มันเคลื่อนที่เลยนะ ส่วนเรื่อง CC ก็เอาไปอยู่ที่ 1 เต็ม 5 นะ มันผลักได้นิดนึงก็ถือเป็น CC นะครับ การฟาร์มก็อยู่ที่ 3 เต็ม 5 นะครับ ไม่ช้าไม่เร็ว ก็ถือว่าฟาร์มดีอยู่นะครับ โอเค ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับงานวิจัย Albion ใน EP ที่ 4 นี้นะครับผมลืมเรื่อง mechanic การเล่นนะครับ เมื่อคุณกด skill W นะครับ โดยกดแค่ปุ่มเดียว มันจะขึ้นเป็น Target แบบนี้นะครับมันจะเสียเวลานะถ้าคุณกดแล้วคลิกตัวแบบเนี้ย ulti เองก็เช่นกันนะครับ มันต้องเลือก Target นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากให้มันกดปุ๊บแล้วใช้เลย ให้คุณกด Alternate ก่อนนะครับAlternate ข้างๆ Space Bar นะครับกดตัวนั้นนะครับ แล้วกด skill ไม่ว่าจะเป็นตัว W หรือตัว E นะครับ มันจะใช้ใส่ตัวเองในทันทีนะครับดูที่เมาส์ผมนะครับ เห็นไหมครับ มันจะใช้ทันทีเลยโดยที่เราไม่ต้องคลิก Target นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆสำหรับที่ใครอยากจะเล่น Holy Staff นะครับ มันจะช่วยเพิ่มความคล่องตัวมากขึ้นนะครับโอเค ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็อยู่ที่ฝีมือของแต่ละคนด้วยนะครับ ผมแค่มานำเสนอแล้วก็ไกด์ว่ามันสามารถเล่นในดันเหลืองได้จริงๆนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับ ทุกคนก็เอาลองไปฝึกกันดูได้บางคนอาจจะเล่นเก่ง บางคนอาจจะไม่เก่ง ผลลัพธ์อาจจะออกมาไม่เหมือนกันนะครับก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ